ก็ได้ไฮไลท์ใหม่มาแล้วไฮไลท์ใหม่เท่นะดูดิเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหมอะ น่ะ What <laughs> D.Va แม่ง T-pose อยู่ตรงนั้น เฮ้ยตอนเราเห็นข่าวเมื่อเช้าอ่ะมันมีคนคอมเมนต์ว่าเห็น D.Va ยืน T-pose ว่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะเราเราคิดว่ามันก็แบบว่าเออมันเป็นบั๊กธรรมดาป่ะไม่คิดว่าจะเจอตัวเองกับตัวเอง <laughs> ก็เห็นที่ เกมที่นี้ เฮีย D.Va ยืน T-pose โอ้ยตลกอ่ะ <laughs> กูส่งในกลุ่มกัน โอ้ยกูตลก เดี๋ยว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 ขอแคปใหม่ก่อนนะแป๊บนึง ไม่ไหววะขำไม่ไหว เหี้ย D.Va T-pose T-pose เชี่ยแม่งหาสัตว์อะ โอเคขอพูดขอพูดต่อก่อนเลยเห็นแล้วก็ยังขำไม่หยุด